รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย โรงพยาบาลนวเวช ตามก้องไปเจอนี่วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่อยุธยาค่ะก้องจะพาทุกคนมาสัมผัสมนต์ขลังนะคะ วัดกุฎีดาวไม่ได้เป็นเพียงแค่โบราณสถาน แต่ที่นี่มีบางอย่างที่ถูกเล่าขานมานานนับร้อยปี สมบัติที่ซ่อนเร้น วิญญาณที่เฝ้ารอ เราได้เดินทางผ่านกาลเวลาสัมผัสอดีตที่ยังคงหายใจอยู่ในเงาของวัดกุฎีดาว เรื่องเล่าของปู่โสมเฝ้าทรัพย์ยังคงเป็นปริศนา บางคนบอกว่าเป็นเพียงตำนาน บางคนกลับสัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่มองไม่เห็น ที่รอให้เราทุกคนช่วยกันดูแลรักษา และยังได้ทานอาหารไทยโบราณที่หายาก ในรูปแบบร่วมสมัย ใครอยากสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ ตามก้องมากันได้เลยนะคะ
มากันแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้นะคะเรายังอยู่ที่อยุธยากันอยู่นะคะ เป็นดินแดนแห่งประวัติศาสตร์ที่ก้องนี่ชื่นชอบและก็ชื่นชมที่สุดเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะก้องอยู่ที่วัดกุฎีดาวค่ะ จังหวัดอยุธยานะคะ ที่นี่นะคะมีเมืองโบราณที่ยังคงสะท้อนถึงความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรอยุธยาอยู่ และยังเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยตำนานลึกลับปู่โสมเฝ้าทรัพย์ และว่ากันว่านะคะที่นี่มักจะมีผู้คนนะคะ แห่กันมานะคะ เพื่อขอพรเรื่องเงินเรื่องทองอยากทราบเป็นยังไงวันนี้ก้องนัดผู้ที่รู้เรื่อง แล้วก็แบบโด่งดังใน YouTube มากๆเลยค่ะ ไปเจอเขาได้เลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก้องก็นัดอาจารย์ตุ๊กบางปะอินนะคะ ผู้ศึกษาประวัติศาสตร์และศาสตราวุธโบราณมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับวัดกุฎีดาววันนี้กันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อาจารย์ค่ะ
คุณท้าสวัสดี
เห็นอาจารย์อ้าวคุณเท้าใช่ใช่คุณเท้าอารีสัง
คุณนันนาดีสั่ง
อาจารย์วัดนี้มีแต่คนได้ยินใน YouTube ที่อาจารย์เล่าแล้วคนมาโหติดตามกันเยอะมากมายเลยประวัติความเป็นมาอย่างไงอาจารย์
คือวัดนี้เป็นวัดที่จะบอกก่อนว่าเป็นวัดที่ผมชอบมากสมัยก่อนเนี่ยไม่มีชื่อเสียงโด่งดังอย่างนี้คนไม่ค่อยมาไหว้
เมื่อก่อนแถวนี้เป็นอะไรเป็นป่าเหรอ
แล้ว มันก็เป็นสมัยโบราณมันเป็นป่าสแกป่าต้นมยราบยักษ์เป็นศิลปะที่บูรณะโดยพ่ออยู่หัวบรมโกศศิลปะอยุธยาตอนปลายผมชอบ พอผมชอบว่าผมก็มาตอนหลังนี่พอคนมาเยอะผมก็ไม่ค่อยได้มาเพราะมันเยอะจัด
อาจารย์ไม่มาเลย แล้ววัดนี้จริงๆตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนไหนตอนต้นตอนกลางตอนปลาย
วัดนี้สร้างในสมัยอยุธยาตอนต้นนะครับหรือก่อนอยุธยาในพงศาวดารเหนือบอกว่าสร้างในสมัยพญาธรรมิกราชจากหลักฐานทางโบราณคดีเนี่ยมันมีการก่ออิฐแบบอิงลิสบอนเพราะนั้นมันจะสร้างก่อนอยุธยา
โอ้ อิลิสว่ามีไงอาจารย์
คือมันจะมีการสลับเรียงอิฐไม่เหมือนกัน
อ๋อ
มันจะมีการก่ออิฐสลับศิลาแลงแล้วก็ทางวิชาการเรียกการก่ออิฐแบบอิงลิสบอน
แล้ววัดนี้เนี่ยผ่านเหตุการณ์ของประจักษ์อะไรบ้างอาจารย์
คืออย่างน้อยคือการเสียกรุงในครั้ง
1 2เจอทั้งคู่สิ
ใช่1-2เสียอยู่แล้วครั้งที่2เนี่ยทำความเสียหายให้วัดเนี่ยมากแล้ววัดเนี้ยน่ะก็เป็นวัดหนึ่งที่พระมงพม่าเนี่ยได้เข้ามา ยึดพื้นที่หมด
อ๋อ
วัดนี้ก็เลยเป็นที่พักเพราะว่าคนจากที่บริเวณนี้คนก็เทครัวไปอยู่
ใน
ในกรุงหมด
กรุงในเมืองหมด
ใช่อยู่ในเมืองหมด
แล้วตรงนี้ไหนอาจารย์จุดไหนบ้างที่เป็นแบบจุดสำคัญของวัดนี้อาจารย์พาไปดูหน่อยได้ไหมฮะ
ก็ตั้งเดินเข้ามาเลยตำหนักเนี่ยเราเรียกว่าตำหนักกรรมเรียนสันนิษฐานว่าเป็นตำหนักที่พ่ออยู่หัวบรมโกศเนี่ยใช้เป็นที่พักในการคุมคนงานที่เพื่อปฏิสังขรณ์วัดนี้ใช่
ไหน อ๋อนี่คือตำหนักของพ่ออยู่หัวบรมโกศ
ใช่อันนี้ตะกรรมเรียนเนี่ยจะมีเอกลักษณ์อย่าง
อ๋อ
มันจะมีใต้ถุนมันจะเจาะเป็นช่องไว้มันเหมือนทำเป็นสองชั้นอะ
เพื่อ
น้ำผ่านเก็บของได้อะไรได้อยุธยาเป็นเมืองน้ำเวลาน้ำหลากก็มันเวลาน้ำไปมันก็จะไปง่ายไม่งั้นมันจะขังอยู่ข้างใน
อ๋อท่านก็จะอยู่ประทับอยู่นอกวัด
นะครับ ท่านประทับอยู่เขาเรียกเขตสังฆวาส
อ่า
พอมาอยู่ข้างในปุ๊บเนี่ยในเขตบริเวณเนี่ยเราเรียกว่าเขตพุทธาวาสละ
เออ อ่า
เขตพุทธาวาสก็นี่อันนี้เป็นพระอุโบสถ
อันนี้
อันนี้เป็นพระอุโบสถหลังใหญ่มากนะครับสร้างโดยเขาเรียกว่ากรมพระราชวังบวรสถานมงคลสมัยก่อนเนี่ยมันจะมีคล้ายๆมีกำแพงก่อนเราจะเข้าไปเนี่ยและที่สำคัญอยุธยา จะมันจะแอ่นเป็นท้องเรือ
อ๋อใช่ทำไมอาจารย์
คือมันเป็นศิลปะเขาเลยอ่ะคือบ่งบอกเลยว่ามันแอ่นท้องเรือ
อ๋อคือ ใช่อาจารย์แล้วแอ่นได้ไงอ่ะ
นั่นน่ะสิผมมันเป็นระบบวิศวกรรมที่ผมสงสัยมากเลยว่ามันทำแอ่นได้ยังไงดูที่มันเป็น curve สองเท่ากันหมดแปลกอ่ะ
แล้วยุคก่อนแบบวิทยาการยังไม่ทันสมัยมากเลยนะ
แล้วสมัยนี้หาช่างทำอย่างเงี้ย
มีไหม
แทบจะไม่เห็นเลยองค์ความรู้ตรงนี้อาจจะหายไปแล้วก็ได้เพราะ
ไอเอ็นจุดนั้นไหม
เป็นพระเจดีย์ อันนี้เป็นพระเจดีย์แต่ผมอยากขึ้นไปดูข้างบนก่อนไหม
อ่ะไป
ข้างบนก่อนไหมอันนี้เราขึ้นข้างหลังนะ
ข้างหน้าอ๋อข้างหน้านั่นคือข้างหน้า
ข้างหน้าอยู่นู้นข้างหน้านู้นนี่ความอลังการงานสร้างเห็นไหม
โอ้โหอาจารย์
อะไรยิ่งใหญ่มากไหม
ใหญ่มาก
ใหญ่มากใหญ่มากสูงมาก
คือเสา ตะการมากอาจารย์
เราคุณก็ลองจินตนาการนะถ้ามีเครื่องบนนี่ครบมีคานมีเพดานมีทุกอย่างทุกอย่างครบแล้วผนังทั้งหมดเนี่ย
เป็นลาย
เต็มไปด้วยจิตรกรรมฝาผนังเนี่ยโอ้โหมันจะงดงามขนาดไหนแล้วที่สำคัญเนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกให้วิธีดูให้ว่าวัด
อาจารย์ตรงนี้คือที่พระประธานอยู่
เนี่ย อันนี้ที่เรียกว่าฐานทุกชีไม่เหลือแล้วอาจจะโดนย้ายไปอันนี้เขาสันนิษฐานว่าเป็นหลุมขุดค้นสมัยโบราณเนี่ยเวลาใต้ฐานพระประธานเราจะใส่เพื่อเงินทองเพื่อพระเครื่องเพื่ออะไรเนี่ยใส่พระบูชาใส่ไว้เต็มไปหมดก็สันนิษฐานว่าอีตรงเนี้ยลักลอบขุดเพื่อเอาสิ่งของสมบัติที่มีค่าไปอันนี้บอกเป็นความรู้พ่ออยู่หัวบรมโกศเนี่ยท่านมาบูรณะเนี่ยตอนนั้นท่านเป็นวังหน้าหรือกรมพระราชวังบวรสถานมงคลเราจะเปรียบเทียบได้ระหว่างกรมพระราชวังบวรกับกษัตริย์เนี่ยนะครับกษัตริย์เนี่ยจะเป็นแปดเหลี่ยมเลยนะวัดโบราณวัดไหนมีเสาแปดเหลี่ยมให้ระบุเบอร์เลยว่าวัดนั้นอ่ะกษัตริย์ผู้เป็นเจ้าของแผ่นดินเนี่ยเป็นคนสร้าง
แล้วนี่คืออะไรโอ้ แล้วข้างในนี่คืออะไร ไหนแปดเหลี่ยมตรงไหน
คือมันจะเป็นฐานนี่เป็นแปดเหลี่ยมเลยแต่อันนี้มันเป็นกลมไงแสดงว่าคนที่สร้างตอนนั้นยังไม่ใช่กษัตริย์เป็นแค่กรมพระราชวัง้บวร
โอ แต่เสาใหญ่มากเลยนะ
ใหญ่มากใหญ่มากใหญ่มาก
สูงมากเลยอาจารย์
อลังการงานสร้างและที่สำคัญคือบัวบนเนี่ยบัวบนเสาอ่ะโอ้อันนี้ถือว่ายังสมบูรณ์อยู่นะ
โอ้ อันนี้ไม่แพ้อียิปต์เลยนะ
อ๋อไม่แพ้ของเราอ่ะของเราไม่แพ้ของเรามีความ
ไม่แพ้นะดูสิใหญ่อย่างนี้ไม่แพ้อียิปต์เลยนะคะอาจารย์ขา
อลังการ เมืองสวยมากเมืองสวยมาก
ศิลปะวัฒนธรรมอารยธรรมอารยธรรม วันนี้นะคะงาน Hall of Fame Night Return of the Saint ค่ะเป็นงานมอบรางวัลนะคะศิษย์เก่าดีเด่นนะคะซึ่งวันนี้ก้องก็ได้รางวัลศิษย์เก่าดีเด่นด้วยนะคะไปดูบรรยากาศงานกันดีกว่าค่ะ
ค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนแห่งเกียรติยศที่กาลเวลาไม่อาจลบเลือน สายสัมพันธ์ของพี่น้องเซนต์คาเบรียลกับค่ำคืนที่ศิษย์เก่าทุกรุ่นกลับมารวมตัวกัน เพื่อร่วมกันฉลองในงาน Hall of Fame Night 2025 Return of the Saints เนื่องในโอกาสครบรอบ 105 ปีของโรงเรียนเซนต์คาเบรียล เพื่อเชิดชูเกียรติศิษย์เก่าที่ประสบความสำเร็จและทำคุณประโยชน์ให้แก่สังคมและประเทศชาติตระการตาด้วยแสงสีเสียง การแสดงโขนจากนักเรียนโรงเรียนเซนต์คาเบรียลและกิจกรรมอื่นๆที่นักเรียนยังคงศึกษาอยู่ ได้แสดงความสามารถเป็นการเชื่อมโยงความสัมพันธ์จากรุ่นสู่รุ่น การมอบรางวัลเกียรติยศ Hall of Fame และรางวัลศิษย์เก่าดีเด่นประจำปี 2568 ซึ่งเป็นผู้ที่ได้ทำคุณประโยชน์ให้กับสถาบัน และประโยชน์ต่อสังคมโดยรวม จนเป็นที่ประจักษ์ในวงกว้าง ได้รับการยอมรับจากท่านคณะกรรมการจนเป็นเอกฉันท์และนี่คือค่ำคืนแห่งเกียรติยศ
เขาเปรียบอยุธยาเนี่ยเหมือนเมืองทองนะ
อืม
นี
อันนี้คืออะไรอาจารย์
่ดูความอันนี้คือความสูงไอ้ความสูงเนี่ยสันนิษฐานว่ากันน้ำท่วมผมแนะนำอีกที่หนึ่งที่ทุกคนมองข้ามคือซุ้มประตูเนี่ยสวยงามมากนะ
อ๋อคือซุ้มนี้ใช่ไหมอาจารย์
สองซุ้มนี่สวยมากอันนี้เราเรียกว่าย่อมุมไม้12มุมละ1 2 3 4มุมแล้วเขาก็ก่อขึ้นมาไงก่อขึ้นมา
ให้เห็น
ให้เห็นว่าอันนี้เป็นอิฐใหม่ทั้งหมดก่อของเดิมเข้ามา แต่วัดนี้เป็นวัดเรียกว่าวัดสอปูนปะ
ไปดูที่เจดีย์ไหมอาจารย์
เดี๋ยวเจดีย์กัน
อันหลังก็นี่คือเจดีย์
เป็นเจดีย์ประธาน
ซึ่งเป็นเจดีย์ประธานของวัดกุฎีดาว
ของวัดดีดาวเป็นเจดีย์ประธานองค์ใหญ่นะครับแล้วก็มีเจดีย์ลายล้อมรอบเป็น8ทิศอีกทีหนึ่งแล้วก็มีทางขึ้นเห็นไหมเนี่ยนี่ใหญ่มากนะใหญ่ๆแล้วก็ล้มลง
โอ้โห แล้วข้างในเจดีย์เป็นอะไร
ข้างในเมื่อก่อนเป็นห้องกรุ <laughs> เจอพระทองคำ9ถอดเจดีย์เนี่ยผมว่าเลย
เจอข้างในเยอะไหม ฮะสมัยอยุธยา
สมัยอยุธยาครับแต่ว่าตอนนั้นกรมศิลป์ก็ยังไม่ได้เข้ามาดูแลไงในส่วนที่เป็นถวายเป็นพระศาสนานะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยปู่โสมเฝ้าทรัพย์ที่เราจะพูดกันเนี่ยที่นี่คือต้นกำเนิดปู่โสม
โอ้ ไปดูจุดตรงที่ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ไปค่ะที่อาจารย์บอกว่านี่คือต้นกำเนิดของปู่โสมเฝ้าทรัพย์
ไปดู ใช่ใช่ใช่
ปู่โสมเนี่ยประวัติเป็นยังไงกันแน่คืออะไร
ในสมัยตอนที่พระองค์เจ้าพีระเนี่ยท่านมาขุดและขุดไม่ได้เนี่ยท่านก็เอาอาจารย์มาดูคนที่เป็นวิญญาณที่เฝ้าทรัพย์นะก็บอกว่าฉันนะชื่อโสมสมบัติเนี่ยไม่ใช่ของพระองค์เจ้าพีระนะไม่มีบุญที่จะได้
อ๋อเหรอ
ให้กลับไปธรรมเนียมนะการฝังทรัพย์นะเรามีความเชื่อตั้งแต่โบราณเนี่ยเมื่อจะฝังทรัพย์ไปเนี่ยก็จะมีการผูกดวงวิญญาณไม่เป็นหุ่นพยนต์ก็เอาคนเนี่ยตัดหัวเลยสมัยนี้มันเปลี่ยนไปกรณีที่ว่า ปู่โสมเป็นคนเฝ้าทรัพย์สมบัติมีคลังสมบัติผู้คนเนี่ยก็เลยมาขอทรัพย์สมบัติจากปู่โสม มาขอกัน
ใครที่จะมาก็ต้องมาช่วงเช้า
ช่วงเช้าช่วงประมาณหลัง8 โมงไปแล้ว5 โมงเย็นไปแล้วก็ไม่ต้องมาเขาปิดแล้ว
เขาปิดแล้ว ทีนี้เวลาคนมาไหว้ที่นี่ต้องมาไหว้วิธีการต้องไหว้ยังไงมีกี่จุด
จุดเดียวเนี่ยที่เขามาไหว้เนี่ยจุดใหญ่ที่สุดเนี่ยคือจุดเดียว
แล้วด้านหลังคือเจดีย์เหรอ
ข้างหลังเป็นเจดีย์เจดีย์ย่อมุมไม้12เป็นเจดีย์ที่ขนาบข้าง
เป็นเจดีย์ของปู่โสมบ้างไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ก็ประชาสัมพันธ์ให้วัดกุฎีดาวซะหน่อยก็เชิญชวนมาลองของดู ปู่โสมจะเฮี้ยนจริงหรือเปล่าต้องมาลอง
งั้นเดี๋ยววันนี้ทีมงานเราทุกคนจะขอกันหมดเลยค่ะ
เอาเลยเอาเล
ขอกันหมดเลยเห็นบอกมีจุดหนึ่งด้านหลัง
ย ด้านหลังเป็นวิหารที่สวยอยู่เหมือนกัน
ไหว้ก่อนไหมอาจารย์
ไหว้ก่อนดิไหว้ก่อนนะคุณไหว้ก่อนคุณไหว้ก่อนคุณไหว้ก่อน
ไหว้ก่อนไหว้ก่อน ด้านหลังของวัดกุฎีดาว
ส่วนใหญ่คนจะไม่ค่อยมากันเสียเวลาสัก10
ซึ่งจะ
นาทีแค่เดินมาดูแนววิหารเนี่ยวิหาร
อันนี้คือวิหาร อันหน้าคือพระอุโบสถ
เนี่ย พระโบสถใช่
จะสังเกตเหมือนกันเลยที่อาจารย์ตุ๊กบอกกล้อง
ใช่เป็นแอ่น เป็นท้องเรือ
แอ่นน้องเรือเหมือนกันอันนี้คือคำใหม่ขึ้นมาหรือไง
อันนี้เป็นของเก่านะครับอันนี้เรียกว่าขาสิงอันนี้เรียกว่านมสิงแล้วก็เนี่ยก็ขึ้นมาเนี่ยโหเนี่ยสวยงามอันนี้สันนิษฐานว่าอันนี้เขาจะตั้งพระพุทธรูป
ข้างในไม่เหมือนนะอาจารย์ หายแล้วเหมือนกัน
ไม่เหลือ
ไม่มีเงาพุทธรูปอยู่นะอาจารย์
ครับ
มาด้านนี้เข้าด้านใน
เข้าด้านนี้ดีกว่า
ทำไมข้างในนี้
โอ้ข้างในนี่คือมันเป็นหมู่พุทธรูปเลยเนี่ยมีพระพุทธรูปอีกเห็นไหมอันตัวนี้ก็เป็นที่วางพระพุทธรูปเหมือนกันอันนี้คือเศษพุทธรูปมันเลยเนี่ย
ไม่มีที่นั่ง จากวันนี้ แปลกเนาะคือ
แล้วเป็นวัดเดียวด้วย
วัดธรรมดาเนี่ยเขาจะหันหน้าทางเดียวกัน
มีคนกล้องคนเดียวที่ผมถ่ายรายการด้วยแล้วถามว่าทำไมอาจารย์เขาโบสถ์นั่งหันหลังชนกัน
หลังชนกันตูดชนกันอ๋อ
ใช่ใช่แล้วถึงจะเป็นเข้ากันในสมมาตร
แล้ววัดอยุธยาเป็นแบบนี้ทุกอันไหม
ไม่มีวัดนี้วัดเดียว
วัดเดียวที่เกิด
ก็มีคุณคนเดียวที่ถามคำถามนี้กับผมนะครับ
ก็ งงไงก็ศึกษามาหลายวัดเอ๊ะวัดเป็นนี้แบบนี้ไง
แสดงว่าศึกษา มาพอสมควรเลยล่ะมาสมควรเลย
ค่ะ วันนี้นะคะอย่างที่อาจารย์บอกนะคะมาไหว้ขอพรแล้วก็เดินชมความงามของศิลปวัฒนธรรมแบบอยุธยาด้วยไม่ใช่แค่มาขอมูเตลูกลับบ้านเลย
ใช่
นะคะมาด้วยกันแบบนี้นะคะวันนี้ค่ะเรื่องราวของวัดกุฎีดาวและตำนานปู่โสมเฝ้าทรัพย์เนี่ยเป็นปริศนาอยู่ที่อาจจะยังพิสูจน์ไม่ได้นะคะแต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนเราสามารถไขปริศนาได้อาจไม่ใช่แค่เรื่องสมบัติที่ถูกค้นพบแต่เป็นบทเรียนจากอดีตที่ช่วยให้เราเข้าใจรากเหง้าของตัวเองได้ดียิ่งขึ้นนะคะขอบคุณอาจารย์มากเลย
ครับสวัสดีครับ
หลังจากนี้ค่ะหลังจากเราสำรวจประวัติศาสตร์เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ค่ะถึงเวลาไปสัมผัสเสน่ห์อย่างหนึ่งของอยุธยานะคะนั่นคืออาหารไทยโบราณตามก้องไปเลยกันละค่ะ
ลิ้นติดโปรแฟร์
แฟนๆค่ะเมษายนนี้นะคะอย่าลืมนะคะลิ้นติดโปรแฟร์นะคะขนความอร่อยจากร้านเด็ดร้านดังไปเสิร์ฟชาวจันทบุรี
พร้อมสาดความฟินความอร่อยให้อิ่มหนำสำราญกว่า 70 ร้านค้าค่ะ
พบกันนะคะชั้น G เซ็นทรัลจันทบุรีนะคะ 3-9 เมษายนนี้ค่ะ
อุ้ยว้าวกับทุกโปรรอทุกคนอยู่นะคะเพราะฉะนั้นต้องโกไปกับลิ้นติดโปรแฟร์วู้มาเลยค่ะ
ลิ้นติดโปรแฟร์
โดด หรือไม่โดด
โอ้โห โดด
โดดลงไปในกระมังเลยคุณก้อง
อาโห ขาหมูนครปฐมนะคะอันนี้เป็นสูตรที่เรียกว่ามาจากของอากงอาม่าที่มาจากเมืองจีนเลยอร่อยยังไงเล่าสิ
นะคะ น้ำพะโล้เขา
8 ชั่วโมง
8 ชั่วโมง
ที่เด็ดสุดคืออะไรคากิ นะตักให้ดูตักมาสิตักคากิมาโอ้ยตายแล้วเห็นแล้วคิดถึง
โอ้ยเห็นแล้วก็น่ากินน่ะ
โอ้เห็นแล้วอยากกินมาก
คากิขาละ120 บาทไส้ขีดละ90 บาทค่ะ
โอ้โหมาได้เลยค่ะบอกก่อนนะขายทุกวันเลยที่ร้านลิ้นติดโปรแฟร์นะคะอุ้ยท็อปที่เรานี่กาแฟอัลมอนด์เนยสดไส้กรอกเยอรมันลูกเกดหมูยอน้ำพริกเผาปูอัดน้ำสลัดแฮมชีสหมูโอ้ยเอาหมดเลยค่ะ
ต้องไปบอกเจ๊แม็กไว้เฮ้ย
เธอ
ร้านเขาขนมปังอร่อยสุดๆแล้วไม่รู้ว่าไม่ให้เลือกกี่หน้าเนี่ยคุณก้อง
ทั้งหมดมี48ไส้ชิ้นละ 5 บาททุกไส้
โอ้โห
ขอบอกกันนะคะไส้แนะนำใหม่คือไส้พิซซ่าทะเลอยู่ไหนคะ ใหญ่อย่างนี้เท่าอุ้งมือ นี่ค่ะ 25 บาทเจ๊แม็กเว้ยเฮ้ยจะเป็นหนึ่งในร้านค้าที่ไปกับเราที่งานลิ้นติดโปรแฟร์ที่จันทบุรีค่ะ
นี่คุณก้องแกะมา 25 บาทดูลูกเกดดิ
โอ้ ยตายแล้ว
ลูกเกดฟูมป้องอ่ะ
อย่าลืมแวะไปนะคะ ร้านเจ๊แม็กเว้ยเฮ้ยค่ะ
อร่อยมากอ่ะ
เมษายนนี้ค่ะลิ้นติดโปรแฟร์ขนความอร่อยจากร้านเด็ดร้านดังไปเสิร์ฟชาวจันทบุรีค่ะพบกันที่ชั้น G เซ็นทรัลจันทบุรี 3-9 เมษายนนี้
ว้าวกับทุกโปรต้องโกไปกับ
ลิ้นติดโปรแฟร์ที่ไหนนะ ลิ้นติดโปร บรรยากาศดีมากเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้นะคะก้องอยู่ที่ร้านสำเภานาวานะคะร้านอาหารไทยโบราณนะคะ ที่นำเอาอาหารไทยโบราณเนี่ยมา twist รวมกับสมัยใหม่นะคะ จัดจานในรูปแบบที่สวยงามนะคะ พร้อมกับบรรยากาศที่สวยงามของร้านฝั่งตรงข้ามนะคะ ได้ชมวัดพุทธไทยสวรรค์นะคะเป็นวัดแห่งแรกของอยุธยาฝั่งนี้ค่ะเชิญเลยนะคะนี่เห็นไหมคะอิ่มอร่อยแน่นอนค่ะไปตามก้องไปข้างในกันดีกว่าค่ะ หลังจากที่ก้องมาจากที่วัดกุฎีดาวนะคะก็มาเจอร้านนี้บอกว่าเป็นร้านเด็ดของอยุธยาเหมือนกัน
ค่ะ
พบกับคุณจูนพี่จูนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่จูนเป็นเจ้าของร้านนะคะสำเภานาวานะคะ ร้านนะคะอยู่ตรงข้ามกับ
วัดพุทธไทยสวรรค์ค่ะ
วัดพุทธไทยสวรรค์นะคะ ซึ่งเป็นวิวแม่น้ำเจ้าพระยาร้านเปิดกี่ปีแล้วพี่จูน
เปิดมา3 ปีแล้วค่ะ
3 ปีแล้วร้านจุคนประมาณเท่าไหร่
120 ท่านได้ค่ะ
120 ท่านมีโซนที่เป็น indoor outdoor
Outdoor ใช
คร่บเลยนะคะ จะมากินข้าวปาร์ตี้อะไรมีหมดเลย
ใช่ค่ะ
สามารถเลี้ยงสังสรรค์ได้เลยนะคะ ก่อนแรงบันดาลใจเป็นการเปิดร้านนี้ทำไมอยากเปิดร้านอาหารพี่จูนเมื่อก่อนทำอาหารร้านอาหารเปล่า
ชอบทำจริงๆชอบทำเบเกอรี่แล้วก็พอดีรู้จักกับเชฟป้าเชฟของร้านหมกอะค่ะเขาเป็นเชฟมิชลินเขาก็มาช่วยรังสรรค์เมนูอาหารให้เรา
อ๋อ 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 อ๋อ
ก็เลยอยากจะนำเสนอความเป็นอยุธยาแล้วก็ล่องอาหารจากนานาชาติมาสู่อยุธยา
อ๋อ
อย่างเช่นอันเนี้ยแกงเหงางอดก็เป็นแกงมาจากโปรตุเกส
อ๋อ
คนโปรตุเกสสมัยอยุธยาเขาทำเป็นคล้ายๆแกงส้มผสมแกงป่า
อ่ะเดี๋ยวลองชิมดู
ใส่เครื่องแกงแบบไทยแต่เป็นน้ำซุปปลา
วิอันนี้แปลกมากเลย
ไม่มีน้ำตาลเลยใช้ความหวานจากลูกน้ำเต้าเนี่ยค่ะ
อร่อยมากแกงเหงางอน
เหงางอดเหงางอดอันนี้จะเป็นแกงรันจวน
เป็นแกงที่ว่าใส่กะปิ
ใช่ค่ะใช่ใช่
ใช่ไหมฮะพี่ใส่กะปิอันนี้เป็นหมูเป็นเนื้อคะ
อันนี้หมูค่ะแก้มหมูเราใช้แก้มหมูมาทำค่ะ
หมูนะคะ แก้มหมูนิ่มสุดๆโอ้โห
น้ำพริกขี้กาค่ะ
อืม
ทานคู่กับปลาสลิดทอดแล้วก็ไข่ต้มยางมะตูม
ของพี่ร้านน่าจะเข้มข้นเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
พะโล้น้ำตาลสดไข่เยิ้มเราจะนำพะโล้มาใช้กับน้ำตาลสดด้วยแต่ที่นี่จะไม่เน้นข้นและก็ไม่เน้นหวานมาก
ฮะ พอเคี้ยวปุ๊บร่วนออกมาเลยอ่ะ
ค่ะ
จากนั้นดีมาก
กุ้งแม่น้ำค่ะมาอยุธยาต้องทานกุ้งแม่น้ำ
อืม อืม
เรามีน้ำจิ้ม3แบบ
ฮะ
มะขามซีฟู้ดแล้วก็อันนี้ซอสมันกุ้งเผื่อใครทานมันกุ้งไม่สะใจก็เราทำซอสขึ้นมาให้ทานด้วย
รสมากเลยอ่ะพี่
กุ้งแม่น้ำทอดเกลือค่ะ
โอ้โห
แต่ของเราจะไม่เหมือนคนอื่น คือเราจะเอามันกุ้งที่เราทำเนี่ยค่ะ มาผัดกับน้ำมันแล้วก็ใส่เกลือ
เด้งสุดๆเลยอร่อยมากๆเลย
มัสมั่นค่ะ มัสมั่นของเราจะพิเศษกว่าคนอื่น คือมัสมั่นของเราจะตุ๋นจากน้ำผลไม้ ทานคู่กับอาจาดค่ะ และอันนี้คือโรตีทอด ทอดแล้วเราเอามากิวต่อให้ลีนน้ำมันออกอะค่ะ
มันเข้าไปในเนื้อของไก่แล้วไก่นิ่มสุดๆเข้ากันมากเลย
ค่ะ
อร่อยมากเนี่ย
ยำส้มฉุนโบราณค่ะ
ฮะ
จะเป็นยำกะปิมีปลาดุกฟู ตัวนี้ปลาดุกฟูทำเอง แล้วก็มีหมูหวาน หมูหวานเราใช้สูตรของขุนท้าววรจันทร์
มีความหวาน ความเปรี้ยวความกรอบของปลาดุกฟู
ค่ะ
รสชาติมันนัวเข้าหมดเลยอะค่ะ
ปลาน้ำเงินย่างดอกเกลือค่ะ ต้องทานคู่กับน้ำพริกย่านิ่ม น้ำพริกที่เป็นสูตรของทางร้านค่ะ
เมนูนี้แปลกมากหนูไม่เคยกินเลยอะแต่อร่อยนะนี่คือ
<laughs>
ของเมนูซึ่งจริงๆมีเมนูเยอะเลยไหมคะ
เยอะมากค่ะ
ประมาณกี่อันนะกี่ร้อยเมนูอะ
เกือบ100เมนูได้ค่ะ
ส่วนของหวานค่ะอันนี้คือ
signature ค่ะ ส้มฉุนกรานิต้าค่ะ
นี่เปิดให้ดูค่ะนี่
ส้มฉุนโบจริงๆเป็นลอยแก้วโบราณนะคะ แต่ว่าเราเอามาทำเป็นกรานิต้า น้ำส้มซ่า
อร่อย
ใช้น้ำส้มซ่าทำค่ะ ตัวนี้จะเป็นเค้กมะพร้าว จะเป็นเมนูที่ขายดีอีกเมนูหนึ่ง
เนียนเข้าไปในผิวเมลลงเข้าไปคอเลยอ่ะ
ตอนนี้หน้ามะยงชิดค่ะ ก็เลยเป็นมะยงชิดเหมือนข้าวเหนียวมะม่วงค่ะแล้วก็ทานคู่กับไอติม
นี่เลย
homemade ของเราเป็นไอติมมะพร้าว
มันแบบมันพอดีเหมือนกินข้าวเหนียวมะม่วงเลยเนาะ
ใช่ค่ะ เหมือนทานข้าวเหนียวมะม่วง
แต่อร่อยกว่า
นี่เป็นลอยแก้ว
อ่ะอันนี้เป็นลอยแก้ว
เป็นน้ำโรยดอกมะลิค่ะอันนี้
นี่นะฮะเริ่มยังคิดดีมากเลยเนาะคือไม่เละไม่หวานไปไม่เปรี้ยวไปกำลังดีเลยอ่ะ
ค่ะ อันนี้ก็ signature เหมือนกันคือเค้กลอดช่องค่ะ นี่ก็จะเป็นเค้กอีกตัวหนึ่งที่ขายดี
โอ้
แล้วก็
มันหอมอะไรอ่ะ
<laughs>
แล้วหวานกำลังพอดีไม่เหมือนเค้กลอดช่องทั่วๆไปนะฮะ
ใช่ที่นี่จะทำหวานน้อยค่ะ
โอ้ ดีมากๆเลยค่ะอันนี้ก็คือนะคะโอ้โหบอกก่อนเลยว่าอร่อยมากเลยสำหรับร้านนี้นะคะสำเภานาวาค่ะมีโปรโมชั่นอีกบอกว่าถ้าวันธรรมดาเนี่ยบอกมาจากรายการพี่ก้องใช่ไหมฮะ
ใช่ ถ้าบอกมาจากรายการพี่ก้องจะลด 15% เงินสดหรือสแกนนะคะ ถ้าบัตรเครดิตก็ลด 10% แต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็เงินสดลด 10% บัตรเครดิตลด 5% ค่ะ
พี่จูนค่ะแล้วช่องทางการติดต่อล่ะคะพี่จูนถ้าเกิดอยากจะมาต้องโทรมาจองก่อนไหมหรือยังไงบ้าง
โทรมาจองได้เลยนะคะที่ 065-554-2266 หรือ LINE @สำเภานาวาค่ะ
สามารถโทรได้เลยนะคะบอกก่อนนะคะเปิดทุกวัน
ค่ะ
11 โมงถึง 4 ทุ่มนะคะทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะคะโอ้โหวันนี้ยังมีความสุขมากๆเลยก้องบอกก่อนเลยค่ะว่าเทปนี้ก้อง
ค่ะ ใช่
Record ค่ะ
วันนี้ค่ะขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่อยู่เดินทางกับก้องมาจนจบรายการ และพบกันใหม่นะคะ ในตามก้องไปเจอนี่อาทิตย์หน้าค่ะ เราจะออกเดินทางทุกวันเสาร์เวลา 7 โมงเช้าทางช่อง 3 ต้องบอกเลยค่ะว่าสัปดาห์หน้าพิเศษมากกว่าแน่นอนค่ะ